สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วัน มาแล้ววันพุธ <laughs> โอ้ยวันพุธที่ 13 ธันวาคมครับ 2566 ครับ เมื่อคืนก็เนาะโอ้โหฟุตบอล ก็เข้ารอบสมหวังครับ อีกทีมหนึ่งก็เน้นเข้าร่วม <laughs> ไม่ได้เน้นเข้ารอบ <laughs> นะอ่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยนะครับ วันนี้เปลี่ยนมุมอีกแล้วนะคาดว่ามุมนี้น่าจะโอเคสุดละนะครับ ทั้งเรื่องของ มุมซ้ายมุมขวา มุมล่าง มุมบน มุมตกนะครับ แสงกระทบรวมทั้งเสียง ตรงนี้น่าจะโอเคสุดแล้วนะ หรือว่าพี่น้องเห็นเป็นยังไงก็เดี๋ยวว่ากันอีกที เดี๋ยวข้างหลังอาจจะเป็น prop เรื่องธงเรื่องอะไรใครว่ากัน ตอนนี้น่าจะ แล้วนะเพราะเมื่อวานก็หลายท่านบอกโหบางภาพที่สวยงามอะไรก็พยายามจัดมุมซ้ายมุมขวาเพื่อให้ มันได้โอเคสุดนะให้ดูและให้ลงตัวที่สุดนะครับ ก็ ว่ากันอีกทีอ่ะเข้ามาแล้วก็ฝากขอบคุณผู้สนับสนุนช่องอย่างเป็นทางการครับ น้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกครับผลิตภัณฑ์โอท็อปบางปลาม้าสุพรรณบุรีครับบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกนะ เรื่องของแมลงสัตว์กัดต่อยได้หมดเลยบางวันช่วยให้ผ่อนคลายสบายอารมณ์นะครับ วิงเวียนเป็นลมเนี่ยช่วยได้หมดเลย เปิดแล้วก็ปาดนะครับ นี่ทาจมูก ทาขมับทาหลังคอนะครับรวมทั้งถึงทาหน้าอกเวลาก่อนนอนท่านจะได้รับความสดชื่นหอมสดชื่นจริงๆนะแล้วก็หอมนานเย็นชื่นใจ ไม่เหม็นนะพูดง่ายๆสำหรับตัวผมนะ ใช้ทุกวันเลยตอนนี้นะครับ สกัดจากเกล็ดใบสะระแหน่ครับการบูนพิมเสนยูคาลิปตัสครับทำให้กลายเป็นน้ำมันขวดนี้ครับน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกครับผลิตภัณฑ์โอท็อปบางปลาม้าสุพรรณบุรีช่วยกันอุดหนุนสินค้าที่คนไทยเป็นเจ้าของด้วยนะครับ140 บาทนะครับส่ง30 บาททั่วไทยสั่ง4ขวดส่งฟรีไปเลย น้ำมันสมุนไพรตราดอกโม่ นะครับ แล้วก็เช้านี้ก็เหมือนเดิม เติมความสดชื่นให้กับร่างกายนะ เรานอนดึกทำงานหนักทั้งวันนอนดึกนะ ก็ต้องทำให้ร่างกายเรามีความสดชื่น มีความกระปรี้กระเปร่า ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดพูดง่ายๆนะ เม็ดไวน์องุ่นแดงครับบูมนี่แหละครับเม็ดฟู่แดงแรงฤทธิ์ที่ทำให้ ร่างกายผมดีวันดีคืนขึ้นทุกวันเลยนะครับ หลอดละ620 บาทส่งทั่วไทยนะบรรจุ 20 เม็ดนะครับ ทานควบคู่กับการทานอาหารที่ถูกต้องตรงเวลาอาหารครบ5หมู่นะ <laughs> ครบ5หมู่ไม่ใช่3หมู่นะบอกครบ5หมู่ และตรงเวลา3เวลาหลังอาหารนะครับ สาวทานอาหารที่เต็มบัตรและเช้าเย็นก็จัดไปเลยนะแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็พักผ่อนอย่างเพียงพออ่ะโอเคขายของเสร็จเรียบร้อย มาถึง Arsenal ครับเมื่อคืนนี้แข่งไว นะเที่ยงคืน45นาทีนะครับแข่งไวมากมีโปรแกรมเตะกระชับมิตร <laughs> ทั้งสองมือทั้งสองทีมครับจูงมือกระหนุงกระหนิงกันเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายอย่างเรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าบ้าน PSV Eindhoven จากฮอลแลนด์นะครับแล้วก็ ตัวของ Arsenal ครับลูกทีมของปีเตอร์บอสเมื่อวานนี้ก็ถือว่าจัดเต็มนะ จัดเต็มเพราะว่าอะไรครับผมว่าในเรื่องของ การชนะซึ่งจะได้ 2.8 ล้านเนี่ย 2.8 ล้านเนี่ย ต่อแมตช์ที่ชนะเนี่ยมันก็ยั่วยวนจิตใจเหมือนกันนะในการที่ชนะนะครับเพราะว่าเสมอเงินมันจะหายไปเยอะเงินถ้าเสมอมันจะล้านนิดๆแต่แมตช์ใช่ไหมเงินมันจะหายไปเยอะนะครับ 2.8 ประมาณถ้าเผื่อเสมอรู้สึกจะได้ 1.3 หรือไงเนี่ยประมาณนี้นะครับต้องรอ confirm อีกทีหนึ่งนะครับเมื่อวานนี้เลยทำให้ PSV Eindhoven จัดเต็มกันครับ 4-3-3 แต่ว่าเขาพัก ตัวเก่งเขาไว้นะเมื่อวานมีบอลเตอร์เบริเตสครับเป็นผู้รักษาประตูครับแล้วก็แผงหลัง4คนมีเฮเซ่ลามัลโล โอบิสโปนะครับแล้วก็จูเนียร์นะกองกลาง3คนมีมาลิกทิแมนนะครับมี อันโฮสแล้วก็มีไซบารี หน้า3ตัวของเขาเนี่ยเมื่อวานนี้ตัวของโจนันบากาโยโก้ตัวนี้ผมว่าไม่น่าจะอยู่ PSV Eindhoven นานนะหมายเลข11อ่ะที่พี่ผมยิงๆๆอ่ะผมย่อยๆยิงๆอ่ะแล้วก็วิ่งเร็วๆจี๊ดๆๆอ่ะนะครับผมว่าคนนี้ไม่น่าจะอยู่ฮอลแลนด์นานนะ อิตาลีสเปนหรือพรีเมียร์ลีกมีสิทธิ์ได้ตัวแน่ๆเลยสำหรับตัวนี้ดูเข้าตามมาหลายแมตช์แล้วนะครับสำหรับบากาโยโก้นะหน้าเป้าเมื่อวานนี้ก็เป็นเปปี้ ปีปี้นะปีปี้นะฮะแล้วก็มีตัวของเวนเดเซนนะครับ เขาพักตัวของ ตัวเก่งเขาอะ ลูกระยองไว้ข้างสนามครับส่วน Arsenal เมื่อวานนี้พิต้าก็ตามคาดครับ 4-3-3 แล้วก็ rotation ให้โอกาสนักเตะหลายๆคนได้ลงสนามซึ่งผมเห็นแล้วผมรู้สึกผมชื่นใจ <laughs> นะครับเห็น starting line up แล้วรู้สึกชื่นใจที่ พิต้าให้โอกาสนักเตะจริงๆแล้วก็ได้พักตัวหลักโดยที่ไม่ต้องเสี่ยงแต่ก็ยังมีลงไป คุมเกมอยู่ประมาณ3คนที่เป็นตัวจริงอยู่นะครับเมื่อวานนี้แอรอนแรมเดลครับได้เป็นผู้รักษาประตูนะได้ลงเล่นแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับแล้วก็แผงหลังเป็นเซดริกโซเลสเล่นแบ็คขวาครับยาคุฟคิวิออเล่นเป็นแบ็คซ้ายเนื่องจากตัวเลือกเราน้อยนะทั้งทาเครุโทมิยสุทั้งตัวของในรายยูเลียนทิมเบอร์เนี่ยก็ยังมีอาการบาดเจ็บ จำเป็นต้องส่งไกรเบียนมากันเยสแล้วก็วิลเลียมสลิบานลงบัญชาการในแดนกลางนะครับในแดนหลังนะคู่เซนเตอร์ฮาล์ฟเราพี่จอกินโยครับได้โอกาสลงสนามโมเมดเอเลนี่ครับได้ลงสนามเช่นกันนะแต่ว่าแหมก็มีอาการบาดเจ็บอีกแล้ว <laughs> สำหรับโมเมดเอเลนี่พี่บังโมของเรานะครับแล้วก็คลายฮาวเวตครับหน้า3คนนี้มีเรนโดทัสซาครับทางซ้ายลิสเนลสันขึ้นทางขวาแล้วก็เอ็ดดี้ฮัลโหลเอ็นเคเทียนะครับเป็นหน้าเป้าเพราะนั้นเมื่อวานนี้ก็จะมีทั้งกรเมียนมากันเยส วิลเลียมซาลิบาและคลายฮาวเวิร์ดครับที่เป็น3ตัวหลักนะแล้วลงคอยประคับประคองทีมมาพูดง่ายๆ <laughs> ตัวไม่มีแล้ว <laughs> นะไอ้ฟาวิโอวิล่าก็มาอยู่บาดเจ็บนะครับนะซุ้มมานั่งสำรองของเราเมื่อวานนี้มีพี่เสือเป็นไว้ครับบุกโยซาก้านะมาตินเอเดนการ์ดครับคาเบียนเชซูสเอมิลสมิธโลนะครับดาวิดไรยาคาวไฮนะครับ ตัวของพี่โอเล็กซานเดอร์ชินโกพิข้าวดิแคนไลส์ครับอีวาน อีธานวานเนลลี่ครับแล้วก็ลิโนโซซ่ารวมทั้งเรียววอเตอร์เมื่อวานนี้ก็คาดหมายว่าเด็กๆเราจะได้ลงสนามนะแต่ว่าก็ <laughs> อย่างว่าอย่างสถานการณ์มันก็ต้องพยายามเอาให้ชัวร์แหละไม่อยากแพ้ พูดง่ายๆพี่ต้าไม่อยากแพ้ครับมาแข่งยุโรปเนี่ยเพราะว่าอะไร แมตช์ล่าสุดเราเพิ่งแพ้มานะเราเพิ่งแพ้มาแล้วถ้าเผื่อแมตช์นี้ต้องมาพ่ายแพ้อีกมันจะเป็น2แมตช์ที่แบบแพ้แบบติดๆไงมันก็อาจจะทำให้รู้สึกสั่นคลอนด้วยว่าสั่นคลอนเลยเน้นเอาชัวร์ไว้ก่อนครับต้องยอมรับว่าเมื่อวานนี้ตัวของ PSV Eindhoven ก็เล่นในบ้านนะเขาก็ตามสไตล์อยู่แล้วเล่นในบ้านเขาก็มีความกระเฮี้ยนกระหือรือนะครับ รับส่งบอลกันอย่างรวดเร็วเรายังต่อบอลกัน <laughs> ถือว่าช่วงแรกต่อบอลกันได้ไม่ค่อยดีเลย เล่นกันแบบ ต้องใช้คำว่ายังไงดี อย่างว่าแหละตัวสำรองมันลงเยอะไงมี8ตำแหน่งอ่ะ8ตำแหน่งนะครับแล้วก็ ทำให้ ทาง PSV เนี่ยเขาควบคุมสถานการณ์ได้ดีครับเมื่อวานนี้ต้องชมแอรอนเลมเดลนะมีช็อตเซฟสวยๆด้วยนะครับแล้วก็ ต้องยอมรับเลยว่า พี่มิเกล อาร์เตต้าเนี่ย ใช้แผนโดยการที่เอากองกลาง3คนพี่จอร์จินโญ่ลองเล่นร่วมกับทางอเมดเอลนี่แล้วก็โดคายฮาแวตนะครับแต่ว่าต้องยอมรับนะ <laughs> ว่าประสิทธิภาพ ไม่ดีเท่ากับชุดใหญ่ของเรานะครับไม่ดีเท่ากับชุดใหญ่ของเราครับ15นาทีแรกเนี่ยเราทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะทาง PSV Eindhoven นะครับ เจาะซ้ายเจาะขวามีความวูบวาบนะก็ ผัดกันพลาดพูดง่ายๆคือผัดกันพลาดกองหลังเราก็มีพลาดบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่าตัวของ ทาง PSV ก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับแล้วก็ จะเล่นว่าจะบอกว่าเราเหนื่อยไหม ผมว่ามันเป็นการประสานงานที่ยังไม่ค่อยลงตัวมากกว่าระหว่างหลังไปกลางและกลางไปหน้านะเท่าที่เห็นนะคงจะต้องแบบ พลิกให้กว่านี้ให้มันเนียนให้มันซ้อมมันนั้นให้มันมากกว่านี้เพราะไม่งั้น แต่จุดหนึ่งก็ต้องเข้าใจแหละว่ามันเยอะอ่ะ8คนอ่ะ8คนเป็นตำแหน่งที่แบบไม่ได้คุ้นเคยกันมานานอ่ะในสนามจริงอ่ะในสนามซ้อมมันอาจจะเป็นบ่อยนะแต่พอสนามจริงเจอคู่ต่อสู้ระดับ top ของยุโรปแล้วเขาก็วิ่ง press วิ่งไล่มันก็เลยทำให้การประสานงานดูอาจติดติดขัดขัด <laughs> นะ มากันเยสเมื่อวานนี้ก็เข้าบอลวืดวาดเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำให้เรามีโอกาสเกือบเสียประตูนะแต่ในขณะเดียวกันเราก็มีโอกาสได้ประตู พี่บังโมโอ้โหได้บอลมาตรงกลางนะครับแล้วก็เลี้ยงจี้จี้พระหักยิงนะ แหมบอลมันติดไซด์นิดเดียวมันเลี้ยวแล้วก็มันไปชนเสา เราเริ่มมีจังหวะนะจากพี่บังโมนะครับและในที่สุด เราก็ได้ประตูจากการประสานงานระหว่าง ลิโตซันไฟดับอีกละ ลิโตซัน เปิดบอลผ่านไปให้เอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับแล้วก็ซัดด้วยซ้ายเข้าไปนะก็กลายเป็นว่าอยู่ๆเราก็แทบได้ประตูเลยนะเป็นการยิงเข้ากรอบครั้งแรกนะครับหลังจากที่บังโบยิงชนเสาแล้วก็ ตายเป็นเอ็ดดี้เอ็นเคเทียได้ประตูไปแบบงงๆนะยิงเสร็จปุ๊บ ลิเตอร์ซันก็ทำท่าจะฮัลโหลนะแต่เอ็ดดี้เอ็นเคเทียวันนี้มาใหม่ไม่ฮัลโหลครับกลายเป็นชี้ท้องฟ้าอยากจะบอกว่าข้ามาแล้วอะไรประมาณนี้นะ <laughs> การชี้ฟ้านะแต่ลิเตอร์ซันบอกเฮ้ยท่ามึงฮัลโหลไหมเหรอ <laughs> ขำๆนะครับก็เราได้ประตูไปแบบงงๆนะก็จบครึ่งแรกกัน1-0นะครับครึ่งหลังเนี่ย เราไม่เปลี่ยนตัวนะไม่มีการปรับทัพนะครับแต่มาถึงต้องยอมรับว่า PSV Eindhoven เล่นท่ามกลางเสียงเชียร์ครับโอ้โหบุกกระหน่ำตั้งแต่ต้นเลยนะบุกกระหน่ำตั้งแต่ต้นแล้วก็ ต้องยอมรับว่าการเข้าบอลสกัดพลาดของวิลเลียมซาลิบาครับเขาได้บอลมา ทางกองหลัง PSV แล้วจ่ายบอลยาวปุ๊บ วิลเลียมซาลิบาสกัดบอล มันแบบมันนิดเดียวอะนะมันไม่ถึงบอลนิดเดียวบอลมันเลยเข้าทาง เปปปี้ครับกองหน้านะแล้วก็เลี้ยงจี้ๆก่อนไหลให้ตัวของเวอร์เจเซนที่ขึ้นมาทางซ้ายครับเวอร์เจเซนเนี่ยพอได้บอลปุ๊บพี่แกเอียงตัวแล้วก็ปั่นด้วยขวา บอลโค้งหนีมือแอรอนเดียวที่พุ่งสุดตัวแล้วนะบอลมันโค้งหนีมือแล้วก็ไปชนเสาติ้งชนเสาในทะลึ่งชนเสาในแล้วก็เข้าไปก็เลยทำให้PSV เสมอตีเสมอได้1-1ลูกนั้นก็ นะก็สุดความสามารถแล้วกันนะครับนะพอหลังจากที่ PSV ไอโอเฟนได้ประตูตีเสมอนะโอ้โหก็ยังบุกเล่นเกม บุกพูดง่ายคือเล่นตามเสียงเชียร์ของพี่น้องที่เข้ามาเชียร์กันนะพี่น้องชาวฮอลแลนด์ได้เข้ามาเชียร์นะครับแล้วก็ แต่เมื่อวานนี้ต้องยอมรับครับว่า เรายังเล่นเกมบุกเล่นเกมลุกก็ไม่ดีเกมรับก็ไม่ค่อยมั่นคง <laughs> ประมาณนี้เปล่า <laughs> ก็แต่เข้าใจแหละมันเป็นบอลเกมที่แบบไม่ค่อยมีความหมายอัตราการตั้งใจอะไรต่างๆก็ อาจจะไม่เต็มร้อยไหมอาจจะไม่เต็มร้อยอาจจะกลัวเจ็บด้วยนะครับ ที่สำคัญเห็นไหม บังโมพี่อมัดโมเมดเอลนี่มีอาการบาดเจ็บมาจนได้ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนตัวออกมาเลยทั้งพี่เสือเบนไว้ลงมาครับมาตินเอเดนการ์ดลงมาพี่ดิแคทไลท์ลงมานะ พี่ดิแคทไลท์ลงมาเนี่ยลงมาแทนในตำแหน่ง <laughs> มาในตำแหน่งของวิลเลียมซาลิบานะครับเมื่อวานนี้มาลงเล่นในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟเอาสิก็มีข่าวมาว่าพี่ ดิแคนไลท์เคยเล่นตำแหน่งนี้มาก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเป็นต้นไปเนี่ยทั้ง2เกมทั้ง2ทีมเนี่ย เปิดเกมรุกกันอย่างเมามันช่วงท้ายๆนะ <laughs> เล่นเอามันและเริ่มเล่นเอามันอย่างที่บอกครับไอตัวของบากาโยโก้ไอตัวจี๊ดของเขาอะป่วนแผงกองหลังเราจริงๆเยอะมากนะครับแล้วก็วิลเลียมตัวของมากันเยสก็สกัดลูกสกัดผิดพลาดอีกแล้ว ลูกยาวเหมือนก็ยกขาแต่ยกไม่ขึ้นหรือเปล่าหลุดไปให้เขาเข้าไปยิงดีที่บอลมันออก <laughs> บอลมันออกเสาไปนะครับช่วงท้ายเนี่ย ทั้งตัวของ PSV หรือว่าตัวของเราก็มีโอกาสลุ้นเรามีโอกาสลุ้นได้ประตูจากฟรีคิกนะครับแล้วก็ จะใช่ลูกปัญหาไหมผมว่าไม่ใช่ลูกปัญหาเขาตัดสินได้ถูกนะครับ ลูกไปถึงมากันเยสแล้วก็มงเข้าประตูไปเราดูนะตอนนั้นเห็นมากันเยสมง นะตอนนั้นนะครับแต่ว่าถูกจับล้ำหน้าบอลพอเช็คไลน์มาถูกจับล้ำหน้าแต่พอมาดูอีกทีหลังจากตัดสินไปแล้วนะ หลังจากตัดสินไปแล้วกลายเป็นว่าคนที่โหม่งเข้าประตูกลายเป็นยาคุบคิวิออ นะยาคุบคิวิออและยาคุบคิวิอออยู่ในตำแหน่งที่ไม่ล้ำหน้านะครับแต่ที่ผมบอกว่าผู้ตัดสินใจถูกต้องแล้วเพราะว่า กาเบรียลมากันเยสอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าและพยายามขึ้นเล่นบอล มีเจตนาที่จะเล่นบอลนะครับถ้าเผื่อคนที่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าและมีเจตนาที่จะเล่นบอลอย่างชัดเจนผู้ตัดสินก็สามารถให้เป็นลูกล้ำหน้าได้เพราะนั้น อันนี้ความเห็นของผมนะ ความเห็นของผมนะ ผมว่าลูกนี้ถือว่าเป็นการล้ำหน้าครับเพราะว่ามากันเยสอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าและมีเจตนาที่จะเล่นบอลเหมือนกับกีดขวางกัน สมาธิของผู้รักษาประตูประมาณนี้นะอยู่ดูพิจารณาของเขาไม่ติดใจลูกนี้ถือว่าไม่ติดใจแต่ตอนแรกก็มองเห็นว่ามากันเยสมงจริงแต่พอมาดูกองหลังกลายเป็นยาคุบคิวิออครับมงนะแต่ว่าก็อย่างว่าครับเมื่อคนที่อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้ามีเจตนาที่จะเล่นบอลลูกนั้น ผู้ตัดสินสามารถตัดสินใจให้เป็น ลูกล้ำหน้าได้นะแล้วก็หลายคนในเพจโอ้ยโกงอีกแล้ว VAR ครับไม่รู้นะผมว่าลูกนี้ผมเคลียร์ <laughs> ลูกนี้ผมเคลียร์นะครับเอาความเห็นของผมนะแล้วก็จบเกมกันไปครับเสมอกันไป1-1จูงมือกันเข้ารอบแบบสบายๆนะแล้วก็ พี่ต้าเองก็สัมภาษณ์เมื่อวานนี้ หลังจากจบเกมเขาบอกว่าสาเหตุที่ ส่งดิแคนไลท์ลงไปผู้สื่อข่าวถามทำไมส่งดิแคนไลท์ไปเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟเขาบอกว่า เราอ่ะมีตัวเลือกกองหลังน้อยมากแล้วเขาอยากจะให้ซาลิบาได้มีอาการพัก อยากให้พักบ้างไม่อยากจะให้มันตึงมากกว่านี้ผมว่าก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องเพราะว่าในขณะที่พี่จอร์จินโญ่กำลังเอาอยู่เหมือนกันนะครับพี่จอร์จินโญ่กำลังโอเคอยู่นะแล้วก็เขาบอกว่าอยากจะลองดู อยากจะดูว่าจะแก้ไขสถานการณ์อย่างนั้นอย่างไรแล้วผมคิดว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะ ดีแคลนไรซ์เคยเล่นตำแหน่งนั้นมาก่อนครับเราเองอ่ะผมอยากจะทดลองเผื่อในกรณีฉุกเฉินและผมต้องดูว่า เมื่อถึงเวลานั้นที่ต้องการจริงจะสามารถรับมือกับเหตุการณ์นั้นได้ไหมในกรณีที่ เซนเตอร์เรา2ตัวมีอาการบาดเจ็บขึ้นมานะแล้วก็เข้า ดีแคลนไรซ์สามารถลงไปเล่นในตำแหน่งนั้นแล้วก็ผมก็ถือว่าโอเคนะอาจจะมีเก้งก้างบ้างบางจังหวะแต่ถ้าเผื่อเขา ก็ใช้คำว่าฉุกเฉินไงแล้วก็เป็นการลองไปในตัวก็ผมว่าก็ไม่เสียหายก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งที่ ลงไปแล้วก็เป็นอีก option เลือกในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็โอเคนะครับสุดท้ายเราก็จูงมือเข้าที่1อยู่แล้วส่วนที่3กลายเป็นล็อง นะกลายเป็นล็องที่ชนะเซบีย่าไปครับล็องก็เลยได้ไปเตะยูโรปาลีกในขณะที่เซบีย่า <laughs> ไอเราก็นึกว่าจะวนลูปนะมาร่วมแข่งUCL เสร็จปุ๊บตกรอบ UCL แล้วก็ไปเตะยูโรป้าแล้วไปคว้าแชมป์ยูโรป้ามันจะวนลูปใช่ไหมแต่กลายเป็นว่าปีนี้ครับ <laughs> เซบีย่ากับสเปนแบบมือเปล่าต้องไปตั้งหน้าตั้งตาเล่นในลาลิกาสเปนแล้วปล่อยให้ล้องได้ไปเล่นยูโรป้าลีกนะครับก็ทำให้ อันดับ1เป็น Arsenal ครับอันดับ2เป็น PSV Eindhoven แล้วก็อันดับ3ก็เป็นล้องนะในกลุ่มนี้นะครับก็จะทำการจับฉลากสำหรับทีมที่เข้ารอบ16ทีมสุดท้ายในวันที่18นี้ วันจันทร์ป่ะ วันจันทร์ที่18ครับช่วงประมาณผมไม่แน่ใจฮะ อาจจะเป็นหัวค่ำก็ได้นะ เป็นการจับฉลากน็อกเอาท์รอบ16ทีมสุดท้ายเดี๋ยววันนี้จะมีอีก หลายกลุ่มอีก4กลุ่มใช่ไหม เตะกันให้ครบแล้วก็เราก็จะได้16ทีมสุดท้ายเพื่อไปเตะในรอบน็อกเอาท์วันที่18ครับจับฉลากแล้วก็ เริ่มเตะ มีเวลาพักยาวๆนะจะเตะกันประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ ใช่น่าจะประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่จะเตะแมตช์แรก ทีมอันดับ1จะเจอกับทีมอันดับ2นะเราเป็นอันดับ1เพราะนั้นเราก็ไม่เจอทีมแข็งไม่ทีมอะไรละนะครับประมาณนี้สำหรับ Arsenal เราผลงานก็โอเคนะครับเพื่อที่จะกลับมามีโฟกัสในการที่จะเตะในวันอาทิตย์นี้นะครับในวันอาทิตย์นี้เพื่อจะเตะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตัน นะ ตอนนี้เรา move on แล้วนะครับมีหลายคนยังไม่ move on นะจากแมตช์ที่แพ้แอสตันวิลล่าตอนนี้ move ไปแล้วเลิกคุย <laughs> ไม่ต้องคุยถึงลูก มีปัญหาลูกฟาวลูกไม่ได้ประตูไม่ต้องไปสนใจแล้วตอนนี้เรา move ไปทางนี้แล้วครับเราผ่านขั้นตอนการเข้ารอบ UCL รับเงินอีกเป็นก้อนแล้วนะเรียบร้อยแล้วก็ มุ่งมั่นไปในที่จะเตะกับไบรตันเพื่อที่เป็นแมตช์สำคัญและอย่างที่บอกครับเราอาจจะลงเตะกับไบรตันในตำแหน่งที่3แล้วก็ได้นะครับเพราะตอนนี้ ถ้าเผื่อวันนั้น วันเสาร์เนี่ยรู้สึกแมนซิตี้จะเตะก่อนเตะวันเสาร์แล้วก็ถ้าแมนซิตี้ชนะเขาจะกระโดดขึ้นไปเลยนะเป็นจ่าฝูงเลยนะครับแล้วก็เราลงเตะก่อนลิเวอร์พูลจะมาลงเตะคู่ดึกของวันอาทิตย์นะเตะแดงเดือดนะครับเพราะนั้นก็เดี๋ยวไปลุ้นกันตอนนู้นอีกทีนะเมื่อวานนี้ที่ดีใจอย่างที่บอกครับผมได้เห็น เอาความรู้สึกตัวผมเองนะตั้งแต่การจัดตัวแล้วผมบอกเฮ้ยนี่แหละพิต้าให้โอกาสนักเตะแล้ว นะครับด้วยสถานการณ์ที่เราเข้ารอบสบายๆแล้วก็ต้องเปิดโอกาสให้นักเตะได้ลงไปสัมผัสเกมแชมเปี้ยนลีกสักครั้ง <laughs> นะสักครั้งพี่โมอ่ะโอ้โหตั้งนานนะ ตั้งนานอ่ะเซดริกโซเลนน่ะนะครับได้เห็นได้มีความรู้สึกมันคิดถึงคนเหล่านี้ที่เคยอยู่กับทีมเคยทุ่มเทให้กับทีมนะพอถึงอาการบาดเจ็บตกเป็นตัวสำรองหายต่อมอะไรไปนู่นไปนี่มากแต่พอได้เห็นเขากลับมาลงสนามผมรู้สึกเฮ้ยผม happy นะผม happy กับนักเตะอย่างเงี้ยครับแอรอนเรมเดลได้มีโอกาสได้ลงเขาก็มีความรู้สึกสภาพจิตสภาพใจ เขาก็ดีขึ้น ได้เห็นเอมิลสมิธโลลงสนามโอ้โห ถึงแม้ว่าลงมาแล้วยังจะปรับสภาพความเร็วกับพี่ๆเพื่อนๆยังไม่ค่อยได้นะครับนะแต่ว่าได้เห็นได้ลงเล่นแบบวิ่งแบบ speed เต็มๆนะได้สายตาที่มุ่งมั่นผมก็มีความรู้สึกว่า อย่างน้อยวะมันก็ยังเป็น option เลือก ในแดนกลางนะตอนนี้ที่เราต้องการจริงๆไม่รู้ว่าวันดีคืนดีตัวจริงไม่อยู่มีนู่นมีนี่นั่นแต่เราก็ยังมีเอมิลสมิธโลที่อย่างน้อยเป็นอีกหนึ่ง choice ในการ เป็น option ให้พี่มิเกลอาร์เตต้าได้เล่นครับได้เห็นสมิธโลลงมาเล่นรู้สึกชื่นใจนะเมื่อวานลิเซซันลงมาก็พยายามโชว์ฟอร์มได้อย่างดีนะเลโดโซซาเมื่อวานก็เลี้ยงแหลก <laughs> ได้โชว์ขอโชว์อ่ะนะก็คงเป็นการเล่นที่แบบสบายๆผ่อนคลายแล้วกันเมื่อวานนี้นะก็อย่างที่บอกครับเห็นสำคัญก็คือได้เห็น นักเตะที่เราชื่นชอบได้กลับมาอีกทีเมื่อถึงเวลาที่เตะแชมเปี้ยนลีกในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเราอาจจะได้นักเตะที่มีอาการบาดเจ็บตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทาเครุโทมิสุยูเรียนเทมเบอร์ พี่โทมัสปาเต้นะครับฟาวิโอล่ากลับมาตอนนั้นโอ้โหก็แทบจะ full team นะตอนนี้ก็ พยายามรักษาเนื้อรักษาตัวนักเตะของเราให้ดีๆแล้วกันนะครับโอเคหมดสำหรับทีมเรานะ มาถึงอีกคู่หนึ่งโอ้โห เขาบอกว่าความหวัง แม้ว่ามันยังเพียงแค่ 0.001% ก็ยังมีความหวังสำหรับเมื่อวานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ลงเตะกับบาเยิร์นมิวนิกด้วยข้อหาไม่ข้อหาด้วยเงื่อนไขคือจะต้องชนะบาเยิร์นมิวนิกและจะต้องภาวนาให้โคเปนเฮเกนกับกาลาตาสลายมีผลเสมอจะทำให้เข้ารอบเป็นที่2นะครับจากการที่พอจับฉลากขึ้นมาเนี่ยผมว่าแมนยูหลายคนโอ้โหกันดีกระดากันนะครับถ้าเขาใครได้ดูในเพจของเขานะโอ้โห แชมป์กลุ่มชัวร์ลุ้นแชมป์ นะเพราะคู่ต่อสู้ก็หนักอยู่ทีมเดียวก็คือบาเยิร์นมิวนิกนอกนั้นกาลาตาสลายเองหรือแม้โคเปนเฮเกนเนี่ยพวกเขาไม่มองนะ <laughs> แต่ผมมีความรู้สึกถ้าใครไปจำได้ที่ผมเคยพูดว่าผมว่าไอ้กาลาเนี่ยน่ากลัวแต่กลายเป็นว่าโคเปนเฮเกนน่ะกลายเป็นม้ามืดที่กระโดดเข้าไปได้นะก็เลยทำให้เมื่อวานนี้แมนยูก็ลงสนามครับแล้วก็แพ้นะ เงื่อนไขแรกก็ไม่ผ่านแล้วแพ้บาเยิร์นมิวนิกครับในขณะที่เงื่อนไขคู่หนึ่งโคเปนเฮเกนเปิดบ้านชนะกาลาตาสลายเฉยเลย <laughs> นะก็ทำให้กลุ่มนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกเข้ารอบเป็นที่1นะครับและโคเปนเฮเกนเข้ารอบเป็นที่2จับฉลากเจอ Arsenal เลยดีไหมรอบ16ทีมสุดท้าย <laughs> อยากเจอ <laughs> นะแล้วก็ตัวของกาลาตาสลายได้ไปเล่นยูโรป้าครับไปเจอกับลิเวอร์พูลนะร่วมแข่งกันตรงนั้นละกันนะครับก็ ถือว่าเป็นสีสันแล้วกันนะครับแล้วก็แมนยูก็อยู่ในสถานการณ์ไม่ดีเลยนะโดยเฉพาะเอริกเทนฮากและ ในเกมในนาทีที่40แฮร์รี่แม็กควาย มีอาการบาดเจ็บงานเข้ายิ่งตอนนี้แทบไม่เหลือเซนเตอร์แล้วเดี๋ยววันอาทิตย์โอ้โห เจอศึกแดงเดือดต้องบอกนะจากสถานการณ์อ่ะมันก็อาจจะทำให้ตัวผมเองอ่ะ เฮ้ยช่วยแบ่งแต้ม ออกมาจากแอนฟิลด์หน่อยได้ไหม <laughs> ถูกไม่ถูกบอกว่าเรามีแต้มตามหลังลิเวอร์พูลใช่ไหมเฮ้ย แบ่งแต้มหน่อยได้ไหมอ่ะประมาณนี้นะอ่ะพูดแบบตรงๆอ่ะเราเป็นแฟนบอล Arsenal อ่ะแล้วก็คู่แข่งเราโดยตรงแข่งกับทีมที่เราก็ไม่ชอบแต่ว่ามันก็เฮ้ยมึงแบ่งแต้มมาหน่อย <laughs> ใครเป็นบ้างยกมือสารภาพมาดีๆนะด้วยสถานการณ์มันบีบบังคับก็ต้องทำให้โอ้แต่ดูนักเตะแล้ว แม่งบรูโน่แฟร์นันด์ก็ไม่อยู่ติดโทษแบนแม็กควายก็เจ็บคาเซมิโร่ก็ไม่อยู่ ตาย <laughs> มีโอกาสนะก็เดี๋ยววันนี้ครับแมนซิตี้เตะ แชมเปี้ยนลีกก็เข้ารอบไปแล้วอีกทีมหนึ่งที่ลุ้นเข้ารอบก็คือนิวคาสเซิลใช่ไหม <laughs> นิวคาสเซิลวันนี้จะลุ้นเข้ารอบอีกนะครับเพราะนั้นก็ วันนี้เป็นอีกทีมอีกแมตช์หนึ่งที่ น่าสนใจจริงๆนิวคาสเซิลเนี่ยจะต้องเตะกับ เอซีมิลาน นะเพื่อที่จะต้องการเข้ารอบนะครับในกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มอื่นผมไม่ค่อยดูนะเพราะไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ในกลุ่มนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์มี10แต้ม เปแอสเชมี7นิวคาสเซิลมี5นะครับแล้วก็เอซีมิลานมี5ยังมีผลกับการเข้ารอบหมดนะครับต้องบอกกันนะ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์มี10แต้มก็จริงแต่ยังไม่การันตีที่จะเป็นที่1หรือเปล่าเพราะว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยเขาต้อง ไปตัดกันเองอ่ะดอร์ทมุนด์เจอกับปารีสแซงต์แชร์แมงต้องตัดกันเองอ่ะนะครับแล้วก็นิวคาสเซิลเตะกับเอซีมิลานโอ้โหเพราะนั้น ยังคาดเดาอะไรไม่ได้เลยก็วันนี้เชียร์พี่โอลิเวอร์ชีรูนะ <laughs> ไม่รู้จะไหวป่ะแต่นิวคาสเซิลช่วงหลังมาเละนะฮะต้องบอกว่านิวคาสเซิลตัวเจ็บอะไรก็เยอะไม่รู้จะเจอความเขี้ยวลักดินของเอซีมิลานไหมก็เดี๋ยวลองตามดูกันนะวันนี้ก็ถือว่าเป็นบอลที่ผมว่าสนุกอีกแมตช์หนึ่งเลยสำหรับวันนี้นะครับ ตี 3 คู่ เที่ยงคืนกว่าเป็นคู่กรุ๊ปจีซึ่งเราไม่ค่อยรู้จักอ่ะสเวตด้าเจอแมนซิตี้อย่างเงี้ยก็เฉยๆแล้วก็อาเบไลซิกกับยังบอยก็เป็นคู่ไม่มีความหมายคู่ตี 3เนี่ยโอ้โหน่าจะมันจริงๆนะครับก็สถานการณ์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็มามันจนนัดสุดท้ายเหมือนกันของรอบแบ่งกลุ่มของเราก็สบายๆแล้วครับเดี่ยงเลี้ยงก็กลับลอนดอนเพื่อเตรียมตัวที่จะลงเตะในวันอาทิตย์นี้ก็ถือว่านักเตะอยู่ในสภาพค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวสำหรับ Arsenal ของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดการเข้าชมการรับชมของTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับฝากอีกครั้งสำหรับผู้สนับสนุนช่องครับน้ำมันสมุนไพรตราดอกโมกครับผลิตภัณฑ์โอท็อปบางปะมาสุพรรณบุรีนะบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกครับเปิดแล้วก็ปาดใช้ง่ายๆจริงๆนะ140 บาทครับ30 บาททั่วไทยสั่ง4หลอดส่งฟรีไปเลยนะครับสนับสนุนสินค้าที่เป็นสปอนเซอร์ของช่องTeeHuayด้วย กราบขอบคุณสำหรับการติดตามกราบขอบคุณสำหรับเม้นต์นะครับเม้นต์บางเม้นต์อาจจะไม่ได้ตอบนะอาจจะตอบช้าบ้างอะไรบ้างก็ถือว่า อย่าว่ากันละกันเพราะว่าภารกิจมีนะครับแล้วก็ พยายามเข้าไปชมอันไหนตอบได้ก็ตอบอันไหนตอบไม่ได้ก็รบกวนช่วยไปดูคลิปกันก่อนนะบางคนก็ถามมานะแต่ว่าคลิปเดียวกันก็มีคำตอบอะไรอยู่แล้วก็ช่วยดูคลิปกันหน่อยอย่าเพิ่งเข้ามาปึ้งมาถามเลยเนี่ยเพราะในคลิปมันอาจจะมีคำตอบการดูคลิปนะครับการไม่กดข้ามโฆษณาการดูคลิปจนจบเป็นการสนับสนุนช่องTeeHuayด้วยจริงๆครับการกดไลค์นะครับการกดไลค์ก็เป็นการเปิด ช่องทางการมองเห็นการเม้นก็เป็นการเปิดช่องทางการมองเห็นนะครับเม้นแบบสร้างสรรค์เม้นแบบมิตรภาพเม้นแบบพี่กับน้องคุยกันนะครับก็คงประมาณนี้สำหรับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากสบายดีพี่น้องสปลาวทุกท่านเลยที่ส่งกำลังใจมาให้ทุกวันนะครับและก็ขอส่งกำลังใจกับพี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศครับคุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ <laughs>